สวัสดีเด็กๆที่น่ารักและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นแต่งตัวแบบนี้มานะคะ เพื่อให้เข้ากับเรื่องที่จะสอนค่ะ เด็กๆเด็กๆสังเกตเห็นคลองที่อยู่ด้านหลังคุณครูไหมคะ หรือเป็นแม่น้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะว่ามีอะไรลอยอยู่บนผิวน้ำถูกต้องแล้วค่ะ มันคือกระทงนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเนี่ยประดิษฐ์กระทงกันค่ะ เพื่อต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทงที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งวันลอยกระทงในปีนี้ก็จะตรงกับวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 หรือวันศุกร์ที่จะถึงนี้เองค่ะ คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเนี่ยประดิษฐ์กระทงกันนะคะ แต่กระทงเนี่ยเด็กๆมันมีหลายรูปแบบนะคะ ที่เราเห็นกันในปัจจุบันตามท้องตลาดนะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ ว่ากระทงแบบไหนที่ควรจะนำไปลอย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราไปดูกันค่ะว่ากระทงมีแบบไหนบ้างนะคะ มีกระทงที่ทำจากต้นกล้วยหรือใบตองนั่นเองค่ะ กระทงที่ทำจากอาหารปลานะคะ กระทงที่ทำจากขนมปังปลา กระทงที่ทำจากโคนไอติม หรือเป็นกระทงที่ทำจากเปลือกข้าวโพด ที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดนะคะ เด็กๆ เป็นกระทงที่ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติค่ะ ซึ่งสามารถย่อยสลายได้ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็มีการรณรงค์ค่ะ ให้เราเนี่ยใช้กระทงใบเล็กลงนะคะ และใช้วัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย เพื่อง่ายต่อการกำจัดนะคะ เมื่อเรานำไปลอยที่แม่น้ำเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มันย่อยสลายได้ โดยที่ไม่เป็นพิษต่อแม่น้ำนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเนี่ยประดิษฐ์กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ ที่ประดิษฐ์กันมาตั้งแต่สมัยรุ่นบรรพบุรุษของเรานะคะ นั่นก็คือประดิษฐ์จากต้นกล้วยและใบตองนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะต้องมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้ในการประดิษฐ์กระทงในครั้งนี้ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกระทง ต้นกล้วยหั่นเป็นแว่น ใบตอง ดอกไม้ ไม้กลัด ธูป เทียน แม็กเย็บกระดาษ กรรไกร
เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการประดิษฐ์กระทงในครั้งนี้ งั้นเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกระทงกันเลยค่ะ
วิธีการทำกระทง
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำต้นกล้วยที่เราหั่นเป็นแว่นนะคะ มาห่อด้วยใบตองนะคะ ห่อรอบๆเลยนะคะ เราก็จะใช้ใบตองที่เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ มาฉีกนะคะ วัดให้ได้ไซส์ของตัวแว่นกล้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาห่อบริเวณรอบๆ ก็ใช้ไม้กลัดอาจจะใช้ยากนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆ อาจจะกลัดยากนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ สามารถย่อยสลายได้ง่ายด้วยนะคะ ไม่ควรใช้ตะปูหรือเข็มหมุดนะคะ เพราะจะทำให้ย่อยสลายยากนะคะ เราก็จะปักไปเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรเนี่ยตกแต่ง ส่วนที่เกินนะคะ เป็นอันว่าเราห่อ รอบๆต้นกล้วยเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำ กลีบกันนะคะ กลีบกระทงนะคะ โดยใช้ใบตอง ทีนี้อันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนนะคะ เราก็จะนำใบตองที่เป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ มาฉีกค่ะเด็กๆ ฉีกนะคะกะปริมาณกระขนาดของ ตัวกลีบนะคะกะขนาดของตัวกลีบว่าเราจะเอาเล็กหรือเอาใหญ่นะคะ เราก็ฉีก ไปเรื่อยๆค่ะ ฉีกไปเลยนะคะ หลายๆชิ้นนะคะ ก็จะได้ใบตองที่เราต้องการตามขนาดที่เราต้องการแบบนี้นะคะ เป็นใบเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำกลีบนะคะกลีบกระทงกันนะคะ แต่ว่าจะต้องมีอุปกรณ์คือแม็กนะคะ แล้วก็ลูกแม็กนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าจะเป็นของมีคมนะคะ ในการใช้แม็กอาจจะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเย็บกลีบให้นะคะ วิธีการพับนะคะ เราจะทำกลีบนอนก่อนนะคะกลีบนอนก่อนให้เด็กๆนะคะ พับนะคะ แบบนี้นะคะ เฉียงๆแบบนี้แล้วลงมาแบบนี้ เฉียงแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เด็กๆดูนะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดนะคะให้เสมอนะคะ ตัดให้เสมอหรือเหลือได้นิดหน่อยค่ะ เหลือใช้ไว้นิดหน่อยนะคะ เอาไว้ยึดติดกับตัว ฐานหยวกกล้วยนะคะ หรือต้นกล้วยนั่นเองอะดูนะคะ เราก็จะเอามาทำเป็นกลีบแนวนอนแบบนี้นะคะ แบบนี้ลักษณะจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะหนึ่งกลีบนะคะ ต่อไปเราก็จะพับเหมือนเดิม ถ้ามันใหญ่เราก็ปรับขนาดนะคะ ให้มันขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่ากระทงเราไม่ได้ใหญ่มากนะ จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ตัดค่ะ เราก็นำมาติด นี่นะคะ พับเฉียงๆก่อนเราค่อยพับลงมาตรงๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะคะ เด็กๆสามารถที่จะพับได้นะคะ ถ้าเป็นกลีบยากๆเด็กๆอาจจะพับได้ค่อนข้างลำบากนะคะ แต่ก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ เพราะว่ามีของมีคมนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันจะติดอยู่หรือเปล่าก็ให้ใช้ แม็กนะคะ ในการแม็กจับก่อนก็ได้นะคะ เราอาจจะใช้แม็กนะคะ แม็กก่อนนะคะ ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะอยู่แล้วเราก็ค่อยเอามายึดอีกทีหนึ่งนะคะ ค่อยเอามายึดที่กระทงอีกทีหนึ่ง แบบนี้ ใกล้ อาจจะแม็กก่อนก็ได้นะคะ แต่ก็ เพื่อไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็จะ อาจจะใช้ไม้กลัดเนี่ยทิ่มได้เลยนะคะ ยึดได้เลย อีกสักหนึ่งกลีบนะคะ นี่นะคะ ใส่ไป จะเต็มวงแล้วนะคะเด็กๆ เต็มแล้วนะคะ เป็นรูปดาวแล้วเด็กๆสังเกตดูนะคะ จะเป็นเหมือนรูปดาว ทีนี้เราจะมาทำกลีบตั้งค่ะ เพื่อให้เป็นเหมือนดอกบัวนะคะ รูปทรงของกระทงอันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆดอกบัวนะคะ ก็จะทำกลีบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือพับแบบนี้ก่อน แล้วก็มาแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็มาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ เราจะบิดค่ะเด็กๆ บิดให้กลีบเนี่ยมันจีบนะคะ ให้ก้นมันจีบ สังเกตดูนะคะ ให้ก้นมันจีบเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะต้องใช้แม็กค่ะ อันนี้เพื่อยึดให้มันอยู่ก่อนนะคะ พอเราแม็กก็จะอยู่แบบนี้ เราก็จะตัดค่ะเด็กๆ ก็จะตัดกลีบให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแหลมๆ เป็นจีบๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปวางนะคะ สับวางนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะ ตรงไหนเป็นจุดเหลี่ยม เราก็จะสับวางแล้วเราก็จะติดเลยไป ติดค่ะ ไม้กลัดกลัดเลยค่ะ ให้อยู่ นี้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้ถึง 1 2 3 4 5 6 6 นะคะ ประมาณ 6 กลีบเหมือนกันนะคะ พับเฉียงก่อนนะคะ แล้วก็มาครึ่งหนึ่งนะคะ เฉียง แล้วก็มาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ลักษณะเหมือนกันนะคะ แต่แค่เราจะมาบิดตรงนี้นะคะ ให้มันจีบนะคะ ให้มันเป็นก้นแหลมๆ ใช้แม็กก่อนได้เลยค่ะ อันนี้จะได้อยู่นะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆใช้อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ควรจะมีผู้ปกครองนะคะ ดูแล การใช้ไม้กลัดก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าปลายจะแหลมนะคะ อาจจะทิ่มมือเด็กๆได้ ก็ต้องระมัดระวังในทุกขั้นตอนเลย ก็จะทำแบบนี้นะคะ จนเต็มค่ะ จนเต็มกระทงนะคะ กลีบสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆสังเกตดูนะ ก็จะเต็มวงพอดีนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เด็กๆรูปแบบ จะได้ประมาณนี้ เมื่อเราทำตกแต่งเสร็จแล้วนะคะทำกลีบนะคะ กระทงเสร็จแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำนะคะ ดอกไม้นะคะ เด็กๆ ดอกไม้นะคะ จะมีดอกอะไรที่บ้านเด็กๆอะค่ะ บ้านเด็กๆมีดอกอะไรเด็กๆก็สามารถนำมาตกแต่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ อันนี้คุณครูก็ใช้ดอกดาวเรืองนะคะกับดอกกล้วยไม้นะคะคุณครูใช้ดอกกล้วยไม้ในการตกแต่งนะคะ แล้วดอกที่เราหาได้ก็ได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ ที่บ้านเด็กๆอาจจะมีดอกดาวเรือง ดอกบานไม่รู้โรย ดอกกุหลาบนะคะ เด็กๆก็นำมาตกแต่งได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเห็นไหมคะเด็กๆ เมื่อเราตกแต่งดอกเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีนะคะ ธูปนะคะ ธูป3ดอกนะคะ 1 2 และ3นะคะ ธูป3ดอก แล้วก็เทียน1เล่มนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการจุดไหว้แล้วก็บูชาพระแม่คงคานะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำนั่นเองค่ะ เราก็จะ ปักธูปนะคะ ธูปและเทียน ลงไปแบบนี้ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเด็กๆ เป็นอันว่ากระทงของเราเสร็จแล้วค่ะ
กระทงที่เราสามารถนำมาใช้ลอยในแม่น้ำลำคลอง และก็ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในน้ำนะคะ นั่นก็จะเป็นกระทงที่ใช้วัสดุธรรมชาติค่ะ และสามารถย่อยสลายได้ง่ายนะคะ กระทงที่เด็กๆไม่ควรนำมาลอยนะคะ นั่นก็คือกระทงที่ผลิตจากโฟมพลาสติก แล้วก็มีเข็มหมุดหรือตะปูเยอะๆนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถย่อยสลายได้ง่ายนะคะ ต้องใช้เวลาในการย่อยสลายนาน และอาจจะทำให้แม่น้ำลำคลองของเราเนี่ยเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรจะหลีกเลี่ยง และหันมาใช้วัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายค่ะ ไว้คุณครูนำกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย